ลัคนาราศีกันย์ต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ มีคน บางส่วนเท่านั้นที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ ดังนั้นหยุดฟังสักนิดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ไพ่ความเป็นตัวตนนะคะ นัทขอหยิบทั้งหมด 6 ใบไปพร้อมๆกันเลยนะ 6 ใบนะคะ ความเป็นตัวตนของคุณ แล้วก็ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลาสักเล็กน้อย อันนี้ต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ นัทจะหยิบไพ่6ใบพร้อมกัน ความเป็นตัวตนค่ะ โอเค มาชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันเองอ่ะในช่วง ตุลาคมนะคะ หรือว่าบรรยากาศความรู้สึกของคุณอาจจะมาก่อนก็ได้นะคะ บางทีตอนที่คุณฟังคลิปนี้อยู่อ่ะคุณอาจจะเริ่มรู้สึกมีสภาวะตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะสำหรับตัวคุณเองอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่างอ่ะคุณอยากจะ ไปในที่ไหนสักที่หนึ่งอะค่ะหรือว่าอยากจะ move on จากสิ่งเดิมๆซ้ำเดิมที่มันเป็นอยู่ มันอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาชีวิตที่นะตอนนี้มันมีเข้ามา แล้วคือสิ่งเหล่านี้คุณไม่ได้บอกใครนะ แล้วคุณเลือกที่จะเก็บมันไว้อยู่กับตัวคนเดียว โดยที่ไม่ปรึกษาใคร จริงๆถามว่ามีคนให้ปรึกษาหรือเปล่าหันมองไปทางซ้ายทางขวา มันมีแหละ แต่คุณเลือกที่จะไม่เข้าไป ปรึกษาเขาหรือว่าไม่เข้าไปหาเขามากกว่านะคะ ด้วยเหตุผลกลใดอะไรใดๆก็ตามอ่ะหรือมันอาจจะเป็นสภาวะหนึ่งของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากยุ่งกับใครเลย อยากใช้ชีวิตแบบเงียบๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นวันหยุด บางคนเนี่ยเลือกที่จะไปปาร์ตี้ไปคาเฟ่ไป hang out สังสรรค์กับเพื่อนนะคะ แต่ว่าตัวคุณไม่ใช่แบบนั้น ตัวคุณอาจจะอยากที่จะเหมือนกับปลีกวิเวกนะคะทำอะไรก็ได้หรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่สามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้สำหรับชาวกันย์อันนี้คือสภาวะของคุณในช่วงนี้นะ คือเปิดไพ่มาทั้งหมด6ใบอ่ะมันมีทั้งหมด4ใบใน6ใบก็คือ1 2 3 4นะคะ ที่คุณแบบยังไงอะคุณอยากที่จะอาจจะพูดคุยกับตัวเองก่อน ขอฮีลใจตัวเองหรือว่าขออยู่กับตัวเองหรือว่าขอแก้ปัญหาและมีความสุขด้วยตัวเองก่อนอะไรแบบเนี้ยมันเป็นฟีลนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงอะจริงๆอะนัทมองว่าในเรื่องของการงานหรืออะไรต่างๆมันโอเคแหละมันมีปัญหาตามสภาพของมันแหละนะคะแต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรปัญหาส่วนใหญ่อะมันมาจากข้างในของคุณที่บางทีมันอาจจะเก็บสะสมมานานแล้วรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีคืออยากจะไปเติมพลังอะไรอย่างนั้นนะคะอย่างบางคนน่ะเติมหมาเติมแมวถูกไหมคะ <laughs> อย่างบางคนเติมซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้ว ดังนั้นชาวกันเองอ่ะก็อาจจะต้องหาสิ่งที่มาช่วยเติมแล้วมันทำให้ตัวเองอ่ะมีความสุข มาช่วยเติมแล้วมันทำให้ใจมันเต็มขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้ขอดูการเงินกับการงานหน่อยนะคะ พอพูดถึงเงินเงินก็มานะ แง่การเงินก็มา2ใบและอีก1ใบ การงานค่ะ โอ้คือจริงๆอ่ะมันดูอยู่ตัวทุกอย่างนะคะการเงินคุณก็มีการวางแผนเงินใช้ปัจจุบันกับเงินหลังเกษียณหรือว่าเงินในระยะยาวอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะ การเงินก็ดีมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นมันเป็นการเดินทางก็ดีเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นการเดินทางทำงานไปด้วยสมมุติว่าไปทำงาน3วันมีเวลาได้ไหมนะคะมีเวลาสักนิดนึงพักสัก1วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีกับตัวคุณบางทีมันอาจจะทำให้ตัวคุณฮิวใจของตัวเองขึ้นมาได้บ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันเหมือนกับคุณจัดการได้อะคือทุกปัญหาทุกวิกฤตทุกโอกาสอะคุณผ่านมันมาหมดแล้วดังนั้นอะมันก็เลยดูเป็นสิ่งที่เฉยๆชิลๆสำหรับคุณและอีกอย่างหนึ่งอะคุณอาจจะค้นพบก็ได้นะว่าคุณอะชอบทำงานนี้แหละหรือว่าจริตคุณอะเหมาะกับการทำงานแบบนี้แหละก็เป็นไปได้เหมือนกันก็ดังนั้นก็เลยมองว่าเรื่องเงินกับเรื่องงานอะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมีการวางแผนชีวิตที่ดีนะคะรู้ว่าจะต้องทำยังไงจะต้องทำเอาเงินไปทำอะไรบ้างเป็นการลงทุนต่อยอดเงินใช้ในอนาคตเงินหลังเกษียณหรืออะไรต่างๆมีการคิดเรื่องเนี้ยแล้วก็เผลอๆอาจจะลงมือทำไปแล้วด้วยนะคะ ส่วนใน part ความเป็นตัวตนอ่ะมันอาจจะสะสมมานานอ่ะบางทีคุณอาจจะเข้มแข็งมากๆอะค่ะคุณอาจจะถึงวัยหนึ่งที่มันเหมือนกับทุกอย่างมันต้องพึ่งพาตัวเองหมดแล้วเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยทั้งที่ถามว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะเป็นแบบนั้นไหมมันก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นขนาดนั้น ดังนั้นนะคะอันนี้วิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือค่อยๆปลดเปลื้องความไอการแบกภาระต่างๆของคุณนะเอาไว้อันไหนปลดได้ปลดอันไหนปลดไม่ได้ลองดูซิว่าแก้ไขปัญหายังไงพอแก้ได้แล้วนะคะก็อย่าไปคิดถึงมันอย่าไปวนซ้ำเหมือนเดิมอีกนะคะอย่าไปคิดวนนะคะ โอเคถือเอาจริงๆนะมองว่าชาวกันเองถือว่าโดยรวมแล้วโอเคนะถึงแม้ว่าความเป็นตัวตนของคุณน่ะมันอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยหรือว่ามันอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามในสภาวะ ปกติเงินกับงานคุณอ่ะมันโอเค นะคะแค่ไปแก้ที่ความรู้สึกสภาวะจิตใจหรือแค่ไปพักผ่อนเท่านั้นเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักค่ะคนโสดกับคนคุยเนี่ยสามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของลำไส้นะคะก็คือสามารถเอา Life Plus Probiotic นะคะ Probio นะคะสามารถเอาไป ทานได้นะคะ1ซองก่อนอาหารเช้า15นาทีช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ใครที่มีปัญหาเป็นสิวเป็นสิวกรอบหน้านะคะหรือว่ามีอาการท้องผูกเนี่ยอันเนี้ยช่วยได้แบบตรงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตอนนี้มันมีแพ็กเกจใหม่ขึ้นมานะก็สามารถกดที่ตะกร้าสินค้าได้นะคะอ่ะโอเคสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดนะตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะคุณถามว่าคุณอยากมีแฟนไหมตัวคุณเองก็อยากมีแฟนนะคะแต่มันเหมือนในชีวิตอ่ะมันมีสิ่งอื่น เรื่องอื่นอ่ะที่จะต้องทำอ่ะเหมือนกัน สำคัญเหมือนกันพอๆกับในเรื่องของความรักดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าอันไหนมันมาถึงมือก่อนหรือว่าอันไหนมันแบบมันจะต้องทำก่อนคุณก็จะเลือกอันนั้นส่วนความรักอะก็เหมือนกับการรอคอยใครสักคนหนึ่งคุณต้องการที่จะมีคนที่เหมือนกับมาวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะว่าแก่ตัวไปจะทำยังไงถ้าไม่มีลูกหรือถ้าคุณอยากมีลูกเฮ้ยมันต้องมีในวัยเท่าไหร่นะอะไรอย่างนั้นนะอยากจะได้คนแบบนั้นหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คืออยากจะได้คนที่ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันไปแล้วอะไม่ใช่แบบความรักแบบเล่นๆหวือหวาแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะเดียวกันถามว่าคุณโฟกัสกับมันให้ความสำคัญกับมัน 100% หรือเปล่านัทก็มองว่าไม่ได้ขนาดนั้นเหมือนกับจะมีเข้ามาก็มีแต่ขอให้มันมีดีๆแล้วกันนะคะขอให้มันเข้ากันได้ขอให้เป็นแบบไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมองว่าในช่วงเนี้ยถ้าเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์นะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนอาจจะเป็นกิ๊กเก่าก็ได้นะคนคุยเก่าก็ได้เหมือนกันแฟนเก่ามีสิทธิ์หรือเปล่าก็มีโอกาสนะคะก็คือตัวไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเหมือนกับว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนจะอยู่ในสถานะอะไรใดๆยังไงมาก่อนหน้านี้ก็ตามแต่ถามว่า มันถึงขั้นกับหวือหวาคลั่งรักหรือเปล่ามันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นฟีลแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆช้าๆแต่มั่นคงแบบนั้นนะคะจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดถามว่ามันดีไหมนะก็มองว่ามันดีนะก็คือแบบอย่างน้อยมันก็มีคนเข้ามาให้มันชุ่มชื่นหัวใจข้อที่1ส่วนข้อที่2ก็คือให้รู้ว่าเอ้ยเราก็มั่นคงในด้านความรู้สึกตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่าเพิ่งคาดหวังในความสัมพันธ์เพราะตัวไพ่มันเหมือนแบบมันค่อยเป็นค่อยไปจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูคนคุยค่ะสำหรับคนคุยตอนนี้คนคุยนะคะไพ่ The Empress นะคะไพ่ของความอุดมสมบูรณ์หรือนัทชอบแทนไพ่ใบนี้ว่าเป็นพระแม่ลักษมีนะก็สามารถขอพรพระแม่ลักษมีได้นะคะ ส่วน The Empress ในความหมายของไพ่ tarot อันนั้นหมายความว่ายังไง อันนี้นัทไม่ทราบนะคะ เพราะว่านัทที่นัทเปิดมาเนี่ยจะเป็นไพ่ Oracle นะคะอ่ะมา คนคุยกัน คนคุยกัน คนคุยกันนะตอนนี้คุณรู้สึกว่าจริงๆมันดีนะ บรรยากาศมันโอเคมากๆเลยอะแต่นั้นไม่รู้ว่าทำไมนะ คุณอะรู้สึก 50-50 กับเขา เพราะอะไรอะบางทีเรากับเขาอาจจะต่างกัน หรืออาจจะเคยผ่านการพูดคุยคือแบบรักๆเลิกๆกันมาหลายรอบ หมายความว่าคุยคุยหายหายๆกันมาหลายรอบ แล้วรอบเนี้ยคุณก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ตามใจเขามากจนเกินไป เป็นตัวของตัวเองแล้วมีความสุขในแบบของตัวเอง เพราะ ในช่วงเวลาที่เราตามใจเขาอะมันก็หายกันไปอยู่ดีอะดังนั้นอะมีความสุขในแบบฉบับของตัวเองดีกว่า อยากเจอมาเจอกัน ถ้าไม่อยากเจอไม่พร้อมมาเจอก็โอเคไม่เป็นไร เป็น feel เนี้ยนะคะ แต่จริงๆมันดีนะ กับในตัวไพ่แล้วนะอันนั้นขอเปิดไพ่เพิ่มสิว่า แล้วถ้าในเมื่อมันคุณรู้สึกแบบเนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ไงมันกลับดีอ่ะ มันกลับกลายเป็นความที่ มันดูเหมือนหายหายกันไป แต่จริงๆมันสม่ำเสมอนะ สม่ำเสมอกว่าครั้งก่อนๆที่คุยกันด้วยซ้ำ สรุปนะคะสำหรับคนคุยกันเนี่ยก็มองว่า ยังไม่ได้ถึงขั้นกับพัฒนากลายไปเป็นแฟน แต่มันก็มีการพัฒนาเกิดขึ้น แล้วก็สามารถขอพรกับพระแม่ลักษมีได้นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกัน เพราะว่าบางทีอะคนคุยของเราอะคนคุยของคุณอะมันอาจจะมีความต่างกันแบบเยอะๆอะเยอะมากๆ อย่างเช่นในเรื่องของความเชื่อ การนับถือศาสนานะคะ หรือว่าความเชื่อต่างๆ หรือทัศนคติหรืออะไรต่างๆ มันต่างกันเยอะเกินอย่างนั้นนะคะ คือเราคิดแบบนี้เรางงว่าเฮ้ยทำไมเธอคิดแบบนั้นนะเป็น feel นี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันน่ะนะก็คิดว่าบรรยากาศมันดีกว่าครั้งก่อนๆ ยังไงก็คอมเมนต์มานะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ใช่หรือเปล่า ทีนี้เรามาดูคนที่เป็นแฟนกันค่ะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ บางครั้งอะไอความเป็นรูทีนอะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกน้อยใจได้ มันอาจจะทำให้ตัวคุณอะรู้สึกน้อยใจได้ว่าทำไมเขาไม่ใส่ใจเรามากกว่านี้ ทั้งๆที่จริงๆเขาก็โอเคนะ แต่มันดูไม่หวือหวา กับไพ่ใบแรกอะมันเหมือนมันมีเรื่องอยู่ในใจอะมันมีเรื่องเก็บกดอยู่ข้างในอะก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ แต่จริงๆไพ่3ใบที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ดีอะมันเป็นสิ่งที่ทำได้ทุกวันเป็นกิจวัตรเป็นรูทีน และเขาก็ค่อนข้างที่จะให้อิสระกับคุณพอสมควรนะคะ ตามใจพอสมควร แต่ทำไมคุณถึงรู้สึกเศร้า ย้อนกลับไปที่ไพ่ความเป็นตัวตน มันอาจจะไม่ได้เกิดจากเขาหรอก มันอาจจะเกิดมาจากตัวคุณนะคะ ที่แบบมันมีหลายเรื่องให้คิดอะแล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมารวมไปหมดเลยสรุปว่า สรุปก็คือไม่รู้แล้วว่าตอนเนี้ย เรื่องไหนมันคือปัญหาจริงๆ นะคะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าสำหรับชาวกันนะคะยังแต่สภาพโดยรวมมันโอเคนะกับในด้านของความสัมพันธ์น่ะก็รักกันดีไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีการทะเลาะกันไม่ได้มีเรื่องนอกใจปัญหาในเรื่องของการเงินมีหรือเปล่านั้นมองว่า คนหนึ่งอ่ะมันมีคนหนึ่งอ่ะเก็บส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะใช้อันนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะโหฉันเก็บของฉันมาตั้งนานอีกคนนึงใช้ใช้ใช้อีกคนนึงเก็บเก็บเก็บอ่ะมันดูไม่ balance กันอ่ะ มันอาจจะตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยว่าตรงไม่ตรงนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะยังไงก็ถ้าเกิดอยากจะสนับสนุน support นะคะนัดนะก็สามารถไปกดได้นะคะที่ตะกร้านะคะ Life Touch Probiotic ค่ะ10ถ้าเกิดว่าเป็น packaging ใหม่หรือว่าเป็นไออันใหม่เนี่ยก็จะเป็น18 สายพันธุ์นะคะอันเนี้ยมัน14 สายพันธุ์อันใหม่นะเยอะกว่าเดิมอีกต้อง4สายพันธุ์เพิ่มขึ้นมานะคะใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวกลิ่นน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบไม่พึงประสงค์มีอาการตกขาวหรืออะไรต่างๆเนี่ย ช่วยได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ